นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการจัดกลุ่มกันนะครับ จากแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดก็บอกว่าจงเติมตารางนะครับ ด้วยจำนวนเต็ม สี่ร้อยสามสิบ ห้า แบบที่แตกต่างกันนะครับอ่ะจากตารางนะครับ ก็จะมีตารางของ หนึ่งร้อย คือ หนึ่งร้อย นะครับ สิบ ก็คือหลักสิบนะครับอ่ะเราในหลักร้อยของเราให้เป็น สี่ นะครับอ่ะเป็น สี่ และหลักสิบของเราจะเหลือเท่าไหร่ที่บวกแล้วให้เป็น สี่ร้อยสามสิบ ก็ต้องบวกด้วยอ่าหลักสิบของเราก็ต้องเป็น สาม ก็คือ สามสิบ นั่นเองครับอ่าแล้วเราลองอ่าหลักร้อยของเราให้เหลือสัก สามไหม ให้กลายเป็น สามร้อยอ่ะหลักร้อยกลายเป็น สาม ก็คือ สามร้อย สามร้อย บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น สี่ร้อยสามสิบ ครับอ่าก็ต้องบวกเป็นหลักสิบของเราก็ต้องเป็น สิบสาม ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็คือ สามร้อย บวกด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ นั่นเองครับอ่ะเราลองลดจำนวนมาเหลือสัก สองร้อย อ่ะ สองร้อย ของเรานะครับ สองร้อย บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ สี่ร้อยสามสิบ ในหลักสิบของเราก็ต้องบวกเป็น ยี่สิบสาม ก็คือ สองร้อยสามสิบ นะครับ ก็คือ สองร้อย บวกด้วย สองร้อยสามสิบ ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยสามสิบ นั่นเองครับอ่าอ่ะลองเป็นสักหนึ่งดูอ่าเป็นสักหนึ่งดูอ่ะหนึ่งร้อยอีกเท่าไหร่ถึงได้เป็น สี่ร้อยสามสิบ ก็ต้องเป็นก็ต้องเป็น สามสิบสาม นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย บวกด้วย สามร้อยสามสิบ ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยสามสิบ นั่นเองครับอ่าเดี๋ยวเราอ่าลองให้เหลือสักศูนย์เลย ไม่มีเลย หลักร้อยไม่มี หลักร้อยไม่มี หลักสิบของเราต้องกลายเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น สี่สิบสาม ครับ เพราะว่า สี่สิบสาม ในหลักสิบของเราก็คือ สี่ร้อยสามสิบ นั่นเองครับ